สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง HIS Thailand วันนี้จะพามาเที่ยวเกียวโตทริปค่ะ ที่ร้าน HANNARI Cafe de Kyoto บรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ และวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษ ลูกเรือจากสายการบิน Japan Airlines ถึง แปด ท่านด้วยกันค่ะ วันนี้จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง HIS Thailand และ Instagram กับ Facebook ของ Hannari Thailand ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
โอ้โห บรรยากาศหน้าร้านคือญี่ปุ่นสุดๆ ชอบหลังคาทรงหน้าจั่วที่ประดับด้วยม่านมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย โลโก้ของร้านคือไมโกะซัง ซึ่งไมโกะซังเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นเกียวโต ไมโกะซังคือหญิงสาวที่มีความสามารถในการร้องรำทำเพลงเพื่อมอบความสุขให้กับลูกค้า ก็เหมือนกับว่าใครที่มาร้านนี้แล้วต้องได้รับความสุขกลับไปแน่นอนค่ะ บรรยากาศชั้นล่างตกแต่งด้วยสี earth tone ถ่ายรูปสวยสุดๆ และยังมีตะเกียงอันดงที่เป็นตะเกียงไฟโบราณของญี่ปุ่นด้วยค่ะ พอเห็นภาพนี้แล้วทำให้นึกถึงตอนที่มีโอกาสได้ไปเดินในเทศกาลกิโองมัตสึริเป็นเทศกาลโบราณของญี่ปุ่นที่งดงามและยิ่งใหญ่มาก จะมีการปิดถนนและการจัดแสดงรถลากประดับด้วยโคมไฟญี่ปุ่น แล้วข้างทางสองข้างทางก็จะมีร้านค้าขายของเต็มไปหมดเลย คือใครที่ชอบความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยต้องไม่พลาดเทศกาลนี้ค่ะ
ได้ยินมาว่าที่ฮันนาริคาเฟ่ชั้นสองมีห้องทาทามิด้วย ดีจังเลยค่ะ ได้มานั่งทานขนมที่ห้องนี้ รู้สึกเหมือนได้นั่งทานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ เพลิดเพลินกับบรรยากาศการตกแต่งห้องที่มีดีไซน์กลิ่นอายสะท้อนถึงวัฒนธรรมญี่ปุ่นสุดๆเลยค่ะ จะว่าไปแล้วเมืองเกียวโตเป็นเมืองที่สวยงามมากๆเมืองหนึ่งเลยค่ะ สามารถเที่ยวได้ทั้ง สี่ ฤดู โดยเฉพาะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีและตอนซากุระบาน แค่เห็นภาพ I Love Kyoto ทั้ง สี่ ฤดู ก็เตรียมจองตั๋วเครื่องบินกับ Japan Airlines และโรงแรมไว้เลยค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเที่ยวเมืองเกียวโตกันสักครั้งนะคะ เพราะมั่นใจว่าจะต้องหลงรักเมืองเกียวโตอย่างแน่นอนค่ะ
ร้านเรามีเมนูแนะนำอยู่ด้วยกัน สี่ เมนูนะคะ เมนูแรก Organic Hojicha Latte ค่ะ เมนูที่ สอง เป็นขนมหวาน homemade ดังโกะ และเมนูที่ สาม เป็นอาหารคาว มัทฉะโรลฮอทดอก และแกงกะหรี่ฮาบาเนโรวากิวค่ะ
มาที่เมนูแรกกันนะคะ เมนูเครื่องดื่ม Organic Hojicha ลาเต้ชาเขียวคั่วหอมไหมหลายๆ คนคงคุ้นเคยกับ green tea ลาเต้ใช่ไหมคะ แต่โฮจิชะก็เป็นชาเขียวเช่นกันนะคะ แต่เป็นชาเขียวที่นำไปคั่วจนมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ทราบมาว่าที่ร้านใช้ green tea organic จากเมืองอูจิเกียวโต ซึ่งเป็นแหล่งผลิตชาเขียวที่มีชื่อเสียงมากของประเทศญี่ปุ่นค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ เมนูนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นเมนูของหวานนะคะ homemade ดังโงะโฮจิชะทำที่ร้านเสิร์ฟแบบทำเสร็จใหม่ๆ เลือกโรยผงคินาโกะ มัทจะหรือโฮจิชะ เสิร์ฟพร้อมถั่วแดงและไอศครีม ไอศครีมมีให้เลือกมากถึง หก รสชาติด้วยกันค่ะ สามารถ create เมนูได้ตามใจชอบเลยนะคะ ดังโงะนุ่มหนึบทานพร้อมกับไอศครีมและถั่วแดงลงตัวมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของเมนูอาหารคาว ทางร้านก็มีเมนูใหม่สุด create ค่ะ โดยนำขนมปังโรลผสมชาเขียว กลิ่นหอมละมุน สอดไส้ไส้กรอกคุณภาพเยี่ยมสไตล์ญี่ปุ่น เสิร์ฟพร้อม potato salad เมนูนี้น่าจะเหมาะสำหรับทุกคนที่ชอบลิ้มลองของใหม่ๆนะคะ เมนูถัดไปเป็นเมนูข้าวแกงกะหรี่ซอสฮาบาเนโร่ค่ะ ซึ่งซอสนี้ส่งตรงจากเกียวโตเลยนะคะ มีรสชาติเผ็ดหอม มีเอกลักษณ์แบบฉบับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นค่ะ ใส่เนื้อวากิวคุณภาพดีเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ เมนูนี้น่าจะโดนใจ curry lover สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ
นอกจากเราจะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเอาไว้ลงโซเชียลแล้ว เรายังมีของที่ระลึกนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงด้วยนะคะ และได้ยินมาว่าสายการบิน Japan Airlines มีสินค้าน่ารักน่ารักเอาไว้น่าสะสมด้วยค่ะ ไปดูกันเลย
สินค้าจากร้านฮานาริที่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นธูปหอมอโรมากลิ่นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ มีกลิ่นชาเขียวด้วยนะคะ น่าจะใช้จุดเวลาอยู่ที่บ้านนั่งเล่น หรือผ่อนคลายจาก work from home ก็ดีเลยค่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องรางญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งคนญี่ปุ่นเรียกว่าโอมาโมริ และคำว่ามาโมริก็แปลว่าปกป้อง คุ้มครอง แล้วดูสิคะเครื่องรางเหล่านี้ก็ออกแบบมาอย่างสวยงามมากเลยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบในอาหารญี่ปุ่นนะคะ ทางร้านก็มีน้ำมันพริกรายุค่ะ เคยเห็นตามร้านอาหารที่ญี่ปุ่นบ่อยๆเลยนะคะ อันนี้ใส่กับอาหารอะไรก็น่าจะช่วยเพิ่มรสชาติได้อย่างดีเลยทีเดียว
ในส่วนของ Japan Airlines นะคะ เราจะมีสินค้าที่เป็น เจล Original ออกมาเร็วๆนี้นะคะ เราจะมีสินค้าหลากหลายเลยค่ะ มีเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็จะมีกระเป๋าทรง tote bag ค่ะ เป็นกระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ มีฐานนะคะ เพิ่มความจุค่ะ และก็ยังมี strap ด้านหน้านะคะ เป็นรูปเครื่องบินน่ารักมากเลยค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นกระเป๋า shopper นะคะ เป็น shopper bag แบบนี้ค่ะ ใบนี้เนี่ยรับรองเลยนะคะ พกพาไปช้อปปิ้งนะคะ ใส่ของได้เยอะเลยค่ะ และกระเป๋าเป็น foldable bag นะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าด้านนอกแบบนี้นะคะ เปิดซิปออกมาค่ะ ด้านในนะคะ เป็นกระเป๋าที่สามารถคลี่ออกมาได้ค่ะ ค่ะ เป็นใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าพกไปเนี่ยสะดวกแน่นอนนะคะ พกพาก็สะดวกจุของก็ได้เยอะค่ะ และต่อไปค่ะเป็นกระเป๋า multi use bag นะคะ multi use bag ใบนี้นะคะ เป็นทรงกลมๆโค้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมีหมวกด้วยนะคะ หมวกเป็นหมวกแก๊ปค่ะ แล้วก็เป็นหมวกทรง bucket ค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับนักสะสมค่ะ เรามีโมเดลเครื่องบินค่ะ เป็นเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ออกมาด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันได้นะคะ ทาง Japan Airlines Official Facebook ค่ะ
เห็นความใส่ใจในการสร้างสรรค์เมนูของทางร้าน ที่ใช้ชาเขียวอุจิ ซึ่งเป็นชาเขียวท้องถิ่นชื่อดังของเกียวโตแล้ว ก็ทำให้คิดถึงอาหารบนเครื่องบินของ Japan Airlines เลยค่ะ เชฟของเราก็ได้รับแรงบันดาลใจจากวัตถุดิบตามฤดูกาลและภูมิภาคต่างๆของประเทศญี่ปุ่นค่ะ อยากให้ขึ้นเครื่องมาลองชิมกันนะคะ คุณจะรู้สึกได้ถึงความเป็นญี่ปุ่นตั้งแต่อยู่บนเครื่องเลยค่ะ
ถ้าใครมีความกังวลใจเกี่ยวกับการเดินทางในช่วงเวลานี้ สายการบิน Japan Airlines ได้รับการรับรองให้เป็นสายการบินที่มีมาตรฐานความปลอดภัย และสุขอนามัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดีที่สุดในโลกค่ะ และยังมีนวัตกรรมการเคลือบพื้นผิว เพื่อต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรียในห้องโดยสาร ที่ได้รับการรับรองจาก เอส ไอ เอ เอ ว่าสามารถกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนั้นสายการบิน Japan Airlines ยังได้รับเลือกจาก Skytrax ให้เป็นหนึ่งในห้าสายการบินที่ดีที่สุดในโลกค่ะ และยังได้รับรางวัล Best Economy Class และ Best Economy Class Seat ถึง สอง ปีซ้อนค่ะ
สำหรับท่านที่ต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวเกียวโต สายการบิน Japan Airlines มีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพสู่ท่าอากาศยานนานาชาติคันไซ โดยออกเดินทางจากกรุงเทพเวลา แปดโมงเช้า ถึงคันไซบ่ายสามโมง จากนั้นก็นั่งรถบัสหรือรถไฟไปที่เกียวโตได้ โดยใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ ท่องเที่ยวในเกียวโตก็ง่ายมากๆ ท่านสามารถซื้อ One Day Pass แล้วก็ใช้เที่ยวได้ทั่วเกียวโตเลยค่ะ
นอกจากท่าอากาศยานนานาชาติคันไซแล้ว สายการบิน Japan Airlines ยังมีเที่ยวบินจากกรุงเทพไปยังอีกสองสนามบินค่ะ คือสนามบินนาริตะ และสนามบินฮาเนดะ และสำหรับท่านที่ต้องการต่อเครื่องไปประเทศอื่น เช่นอเมริกา ก็สามารถใช้บริการของสายการบิน Japan Airlines ได้เลยค่ะ ชั้นประหยัดโหลดสัมภาระฟรี สอง ชิ้นค่ะ ชิ้นละ ยี่สิบสาม กิโลกรัม สายการบิน Japan Airlines ยินดีให้บริการค่ะ สายการบิน Japan Airlines ยินดีให้บริการค่ะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ อย่าลืมนะคะ ร้านตั้งอยู่เอกมัยซอย ห้า ทองหล่อซอย สิบ ข้างๆดองกี้ทองหล่อนี่เองค่ะ และคนไหนอยากเดินทางไปสัมผัสบรรยากาศญี่ปุ่น อย่าลืมนึกถึงสายการบิน Japan Airlines ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบายありがとうございます。